ครับคลิปนี้มาดูของเล่นใหม่ของผมนะครับ เออไม่ใช่ครับ เป็น ไมโครโฟน wireless นะครับผม เดี๋ยวมาแกะลองดูครับ นี่นะฮะ ของ MBA อาการก็คือ ไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ต่อไฟเข้าลองดูครับ นี่ครับอะแดปเตอร์ จะเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ เสียบเข้าไปครับผม แล้วมาวัดไฟลองดูเป็นที่อะแดปเตอร์หรือเปล่า ปึ๊บ ไฟมาปกตินะครับผม สิบสอง โวลต์จุดสามนะครับ ต่อเข้า ปึ๊บนะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่ฮะ เปิดง่ายก็ไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวแกะลองซ่อมดูครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นสภาพด้านในตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีโมดูลนะครับ โมดูลรับสัญญาณนะครับ เอ บี ความถี่อยู่ที่ แปดร้อยจุด แปดร้อยหนึ่งจุดแปด เมกนะครับ ไฟก็จะเข้ามาจากตรงนี้นะครับผม นะฮะ ลองมาลื้อดู โอเคนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ สำหรับ ตัวไมค์ลอยนะครับผม ตอนนี้ ผมก็จัดการเปลี่ยนตัว ไอ ซี Power แล้วนะฮะ หลักการทำงานของตัว ไอ ซี Power ก็คือ มันจะมีไฟมาแช่นี่ฮะ ประมาณ สามจุดสาม โวลต์นะครับ เพื่อจะให้ ขาที่สอง ขาที่สามเนี่ย จ่ายไฟออกมานะครับ เนี่ยสังเกต อันนี้เครื่องยังไม่เปิดนะครับ ทีนี้ ผมจะมาเทสให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าผมกด power on เครื่องนะครับ กดแช่ประมาณ ห้า วินะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ลองมาวัดขาสองขาสามไฟก็จะออกมาครับผม นะฮะ เห็นไหม ไฟออกมา เครื่องก็จะ ทำงานนะครับ การของตัว ไอ ซี Power ใช้หลักการทำงานเหมือนตัว ไอ ซี Flip Flop นะฮะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวลาปิดก็กดสักสองวินะครับ แต่เวลาเปิดต้องใช้เวลาประมาณห้าวินะครับ ในการเปิดเครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาประกอบแล้วก็เทสเครื่องดูครับผม ครับ หลังจากที่ต่ออุปกรณ์ส่วนพ่วงนะครับ ก็พวก power amp นะฮะ เข้าเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาเทสดูครับผม เปิดเครื่องดูก่อนนะฮะ ระยะแค่นี้ไม่ต้องต่อยกเสาก็ได้นะฮะ เดี๋ยวขอลองตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์มีแบตหรือเปล่าตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ อ่า เห็นไหมฮะ สัญญาณ indicate ออกแล้ว เจอแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล test เอา volume ยกขึ้นก่อนนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล สอง สาม สี่ ห้า ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า test โอเคนะฮะ เสียง โอเค ใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวรอ โอเค มาดูตัวนี้ต่อนะครับ ปึ๊บ ปั๊บ นะฮะ ติดแล้วเรียบร้อย Channel B นะครับ ฮัลโหล ยก volume ขึ้นก่อนนะฮะ อย่าเผลอนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง ฮัลโหล test โอเคนะฮะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ส่งซ่อมกับทีมงานเทพออโต้โมดิฟายนะฮะ หรือสายเทพของเรานะฮะ ก็ติดต่อตามที่อยู่นี้เลยนะครับ นะฮะ เนี่ยครับ ร้านตั้งอยู่ปราจีนบุรีนะฮะ อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ สนใจหรือว่าท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมกันได้นะครับผม สามารถส่งได้ทางไปรษณีย์แล้วก็ขนส่งเอกชนนะฮะ เทพออโต้โมดิฟายเจ้าเดิมครับผม ขอบคุณครับ